สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้หนึ่งคันครับ ตัวท็อปมือเดียวป้ายแดงครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ สวยสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอน TOYOTA CAMRY สองจุดสี่ คิว ตัวท็อปสุดปี สองพันสี่ เป็น Minor Change แล้วนะครับ สภาพสวยๆครับ สีสันเงาฉ่ำ ดูแลไว้ให้สมบูรณ์แล้วครับ เอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ ไฟท้ายจะเป็น Minor Change นะครับ จะเป็นไฟทับทิมนะครับ ลองชมดูได้ใครหารุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับ เช็คมาให้คัดมาให้เลยครับ ไฟคู่หน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นลูกแก้วนะครับ หาไว้ใช้งานไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่รังสิตนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ ใครบ้านใกล้ดูรถได้เลย สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบและพร้อมจบจริงๆนะครับ โทรเจรจาสอบถาม เราสามารถจะส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยครับ สวยสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ คัดสภาพดูแลไว้ให้แล้วไม่ต้องเก็บทำอะไรนะครับ คันนี้ซื้อไปใช้ได้เลยครับ ลองชมดูได้สวยถูกใจโทรเจรจานะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ออปชั่นจัดเต็ม ช่วงล่างนิ่งเงียบเครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ คันนี้ดูแลไว้ให้ครบๆแล้ว ช่วงล่างระบบเกียร์เครื่องยนต์เช็คให้สมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ครับ เป็นล้อ สิบเจ็ด เต็มซุ้มงามๆแบบนี้เลยครับ สีสันเงาฉ่ำครับ ถ้าชอบนะครับ ถูกตาต้องใจนะครับ ไปดูรถได้เลยครับ สวยสมบูรณ์ไม่ต้องไปหาเองครับ คัดมาให้จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยครับ รับประกันรถไม่หายเงินอยู่ครบนะครับ นี่นะครับล้อเต็มซุ้มนะครับ ขนาด สิบเจ็ด นะครับ ใครที่กำลังเล็งหารถทรงนี้ไว้ใช้งานนะครับ ได้หรูได้สภาพนะครับ และได้ออปชันนะครับ กับสมรรถนะของ Camry นะครับ ไม่เป็นรองใครแน่นอนกับออปชันที่ได้มานะครับ ม่านหลังไฟฟ้า เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ Air Auto เลือกได้เลยครับ จะเย็นข้างหน้าหรือเย็นข้างหลัง จะเย็นซ้ายหรือเย็นขวานะครับ จัดไปเลยนะครับ กับออปชันทรงหรูดูดีกว้างขวางนั่งสบายนะครับ สำหรับรุ่นนี้ออกมาก็ต้องมีถึงล้านสี่ล้านห้านะครับ ตอนนี้ขายกัน หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ภายในกว้างขวางนะครับ เบาะหนังตึงๆใหม่เอี่ยมเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจสีนี้ทรงนี้ห้ามพลาดนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆเลยครับ มีแอร์หลังนะครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบายตกแต่งลายไม้เดิมๆมาจากโรงงาน ลองเช็คลองชมไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับ นี่ครับเบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังได้ครับ ตกแต่งลายไม้ครับ พวงมาลัยสวยๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ แบบนี้เลย หาเอาไว้ใช้งานห้ามพลาดนะครับ เน้นถ้าชอบนะครับ รีบโทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ งามๆแบบนี้มีเยอะครับ แต่อาจจะไม่ใช่สภาพนี้หรือสมบูรณ์ได้ขนาดนี้นะครับ ราคานี้เราเรียกว่าซื้อสภาพนะครับ ซื้อไปโดยที่ไม่ต้องเก็บทำไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมีอะไรพัง อันนี้เราเช็คให้สมบูรณ์ เรียกว่าคัดสภาพงามๆมาตั้งแต่มือเดียวป้ายแดงครับ อย่างน้อยก็เบาใจอุ่นใจครับ ถ้าใครชอบสนใจจริงตัวนี้พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ แล้วก็จะมีเรือนไมล์สามสีนะครับ มีจอมาจากโรงงานนะครับ สองดิน ขับหรูดูดีครับภายในตกแต่งลายไม้สวยๆนะครับกว้างขวางแน่นอนขับคันนี้สบายใจอุ่นใจครับช่วงล่างแข็งแรงโครงสร้าง บึดทนถึกนะครับรุ่นนี้ลองเช็คลองชมดูได้ครับสวยสมบูรณ์เน้นให้ไปดูรถได้เลยครับตัวนี้มีเรือนไมล์สามสี่นะครับก็เลือกเลยครับชอบสีไหนเขียวส้มฟ้านะครับเอาที่สบายใจนะครับวิ่งมาโดยประมาณ สองแสนเก้าหมื่น นะครับก็รถใช้งานนะครับเน้นหาไว้ใช้งานได้มือเดียวป้ายแดงเบาใจอุ่นใจนะครับถ้าชอบสนใจก็อย่างที่แจ้งนะครับท่านจะสามารถหาข้อมูลก่อนก็ได้นะครับของ Camry Club นะครับในแฟนเพจแฟนคลับใน Facebook มีคนรีวิวแล้วก็มีคนชี้ชัดได้ว่าอะไรที่ไหนมีถูกๆช่างเก่งๆอยู่ที่ไหนเราเข้าไปศึกษาได้เลยครับตัวนี้มี Airbag สี่ใบนะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างขึ้นลงสี่บานครบๆครับหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำแน่นอนรับประกัน หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆครับเราไม่โกหกหมกเม็ดนะครับถ้าตรวจสอบพบเจอว่าโกหกหมกเม็ดนะครับพลิกคว่ำหรือจมน้ำมานะครับรับประกันซื้อคืนแถมเงินค่าตกใจให้ด้วยครับอยู่ครบครับอาร์คกับสติ๊กเกอร์โรงงานนะครับสนใจหาไว้ใช้งานคันนี้ก็ฝากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสวยสมบูรณ์เนียนๆมือเดียวป้ายแดงครับอุ่นใจแน่นอนขอบคุณ